ตอนนี้ Genshin Impact ได้รับความนิยมหรือกระแสค่อนข้างมากเลยนะครับ คุณรู้หรือไม่ว่าค่าย miHoYo มีเกมก่อนหน้านี้ชื่อว่า Honkai Impact นะครับผม ตอนนี้ Honkai Impact กำลังฉลองครบรอบ 3 ปีแจกของรางวัลมากมาย รายละเอียดของรางวัลมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Valkyria Delta ตัวละครระดับ S นะครับ ที่เมื่อจะได้รับกันไปฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skin Seal นอกจากนี้นะครับ ทางทีมงานได้รับการสนับสนุนจาก ROG นะครับ ทีม Honkai ได้เตรียมในส่วนของของรางวัลมูลค่ามากกว่า 3 ล้านบาท มอบให้ผู้เล่นมีทั้งโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือหุ่นจำลอง แล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนั่นเองนะครับ เพียงทุกท่าน Download Game แล้วเข้าร่วมกิจกรรมในส่วนของ Honkai Fortune Fest ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นั่นเอง และนอกจากนี้แล้วนะครับ ทาง Honkai ก็จัดกิจกรรมขอบคุณผู้เล่นนะครับ กิจกรรมตัวนี้จะชื่อว่า Honkai Luck Fest นะครับ โดยกิจกรรมตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่ 30 ตุลานะครับ ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ โดยอีเวนต์ตัวนี้นะครับ มีของรางวัลทั้งสิ้นรวม 3 ล้านบาทมาแจก ซึ่งทุกคนทั่วโลกมีโอกาสชนะรางวัลนี้ถึง 30% เลยทีเดียวนะครับ ผู้เล่นมีโอกาสที่จะได้รับโน้ตบุ๊ก gaming ของ ROG มือถือเล่นเกมนะครับ RTX 3080 Graphic Card นั่นเองนะครับ แล้วก็สินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกมากมายเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจกิจกรรมของ Honkai Impact สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ